สวัสดีครับ FC ทุกท่านที่เคารพรักนะครับ วันนี้ก็จะมา อธิบายให้ FC ได้เข้าใจเนาะ ตรงบริเวณด้านบนนะครับนะ ด้านบนกำแพง หรือว่าผนังห้องด้านบนนะครับ สังเกตดูว่ามันจะก่อไม่ชน นะครับคานตรงบริเวณด้านบน FC ก่อเลยแค่ วงกบประตูนะครับ ซึ่งก่อเลยตรงวงกบประตู ตามแผนที่คุณแม่นะครับวางไว้นะครับ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะอันนี้ก็ เล่าสู่กันฟังใน FC เราไม่ได้เอาเงินส่วนกลางมาทำบ้านให้กับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว นะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาขอความช่วยเหลือนะครับ ว่า ให้ไปติดประตูให้หน่อย พอดีว่า ไม่มีเงินจ้างช่าง ติดตั้งประตู นะครับ เพราะว่าค่าช่างเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง เป็นประตูไม้แท้ใน FC นะครับคุณแม่ซื้อไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ซื้อไว้ตั้งแต่ตอนอยู่กับสามี นะครับ แล้วทีนี้ก็ไม่มีเงินจ้างเขาติดตั้งสักที นะครับก็เลยมาขอความช่วยเหลือกับทีม นะทีมพวกเรานะครับ พวกเราก็เห็นว่ามันไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร นะแล้วก็ไม่ได้เหนือบากกว่าแรง และอุปกรณ์เราก็มีครบในการไปติดตั้งให้ พวกเราก็เลยคุยกันแล้วก็ตกลงไปทำให้ พอไปทำให้พวกเราก็เลยเห็นว่า บ้านของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยถึงติดตั้งประตูไป มันก็ไม่มีค่าอะไรเพราะว่าห้อง ที่ลูกนอนอยู่นั้น มันไม่มี ผนังใน FC หรือว่าฝาบ้านไม่มี ข้างหนึ่ง เราก็เลยคุยกันอีกทีว่าเราติดประตูให้มันก็ไม่มีค่าอะไรตรงนี้ ถ้าเป็นคนมงคนเมาโจรมันก็เข้าหาเด็กๆได้ เราก็เลย ก่อบล็อกให้กับคุณแม่อีกนะครับซึ่งคุณแม่ ได้ซื้อปูนไว้แล้วซื้อปูนไว้ตั้งนานแล้ว ขาดแค่ช่างมาทำให้ พวกเราก็เลยทำให้เลยโดยที่ ไม่ได้เอาเงินส่วนกลางมาใช้ในส่วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คุณแม่มีปูน2กระสอบ นะแล้วก็อิฐบล็อกนะครับ กี่ก้อนไม่รู้รู้แต่ว่าเรา ทำจนหมดปูนนะครับ ปูนที่แม่มี2กระสอบพวกเราก็เลยก่อจนหมดปูนเท่าที่มันมี นะครับมันก็ได้เท่านี้ใน FC นะครับมันได้เท่านี้นะครับเพราะฉะนั้น นะครับเราก็เลย ทำให้คุณแม่นะครับก่ออิฐบล็อกได้เท่านี้ ไม่สามารถก่ออิฐบล็อกจนชนเหล็กด้านบนได้คานเหล็กด้านบนได้ นะครับนี่คือที่มาที่ไปทำไมถึง ไม่ก่ออิฐบล็อกให้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ชนจนถึงอิฐบล็อกก่อแบบนี้โจรเขาก็ปีนขึ้นมาได้เหมือนเดิม สังเกตดูความสูง ตรงที่คุณแม่แล้วก็เด็กๆยืน นะครับโอกาสที่โจรจะปีนขึ้นไปได้นั้น ค่อนข้างที่จะยาก ถ้าจะปีนจริงๆต้องหาบันได ใน FC ต้องหาบันไดปีน นะครับแต่ผมคิดว่าเท่านี้เด็กๆเขาก็นอนแบบมิดชิดแล้วล่ะ นะครับคือไม่ต้องเห็นเด็กๆเขานอนแบบ ผมไปเห็นแล้วล่ะนะครับสภาพตอนที่ยังไม่มีประตูบ้าน ยังไม่มีผนังเด็กๆเขาก็นอนเตียง ไม่ใช่เตียงสิมันเป็นที่นอน เขาก็นอนอยู่กับพื้นซีเมนต์ที่ยังไม่เสร็จตรงนั้นแหละ นะครับเด็กๆสองคนนี้ก็กำลังน่ารักนะครับคนโตก็กำลังน่ารักหน้าตาดีสวยสดใสเลย นะครับ พวกเราก็เลยกลัวว่าจะเป็นอันตรายนะครับถ้าเกิดมีคนเมานะครับคนสติไม่ดีหรือว่า มีผู้ชาย นะครับมี ชายฉกรรจ์อะไรเงี้ย เข้ามาหาน้องหาเด็กๆเนี่ยมันก็อันตราย พวกเราก็เลยทำให้พออยู่มิดชิด พอไม่ให้ปีนได้นะครับอันนี้คือน่าจะปีนยากแล้วล่ะทำต้องใช้บันไดใช้บันไดก็น่าจะปีนไม่ได้ใน FC บันไดที่พวกเราใช้ปีน ก่ออิฐเมื่อวานน่ะมัน ถ้าใช้บันไดมันก็ สูงเลยหัวไปนิดเดียวมันก็ไม่สามารถปีนได้เหมือนเดิมมันแหละสรุปก็คือมันปลอดภัยแล้วแล้วก็มิดชิด นะครับในระดับที่ว่าดีกว่าเดิมเยอะเลย แล้วก็ตรงบริเวณห้องน้ำเราเห็นว่าห้องน้ำมันเตี้ย นะครับอิฐบล็อกที่เขาก่อเราก็เลย ก่ออิฐบล็อกให้ใหม่ เพิ่มความสูงเข้าไปอีก เวลาเด็กๆเข้าห้องน้ำจะได้แบบมั่นใจหน่อย นะครับอันเดิมเนี่ยเวลาเราเดินผ่านเราก็เห็นแล้วว่ามีคนนั่งอยู่ในห้องน้ำ นะเพราะว่าอิฐบล็อกที่เขาก่อไว้นะมันเตี้ยมาก นะครับมันโหว่ เราก็เลยทำให้ใหม่ นะครับให้พออยู่ไปก่อนนะครับคุณแม่มีเงินคุณแม่ มี รับจ้างได้เงินได้อะไรมาแล้วซื้อวัสดุอุปกรณ์มาเดี๋ยวพวกเราไปทำให้ใหม่อีก นะครับเรามีแต่แรงกายแรงใจไปช่วย นะครับเพราะฉะนั้น นะครับ เราช่วยได้เท่านี้ใน FC ทุกท่านนะ ก็ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของคุณแม่เนาะ เก็บเงินซื้อวัสดุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปูนทรายนะ ถ้ามีโอกาสคุณแม่ก็มาขอให้พวกเราไปช่วยเราก็ไปเหมือนเดิมใน FC นะครับ แต่ว่าเราจะทำให้ก่ออิฐชน ไม่สามารถตีฝ้าอะไรแบบดีๆแบบได้ใน FC เราก็ทำให้แบบพออยู่พอกินไปก่อน ให้มันปลอดภัยไปก่อนเท่านั้นนะครับเนาะ ก็อธิบายนะครับ สั้นๆใน FC หวังว่าเนาะ หลายๆท่านจะเข้าใจนะครับผม สวัสดีครับ